ปาดอีกทีหนึ่ง
มันจะลมนะฮะก็เลย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงประกอบค่ะ
อยากจะทราบว่าสัญญาณชัดหรือเปล่านะอ่าสัญญาณ
มามา
โอ้ยใส่ปูเลย
อาจจะไม่ค่อยชัดนะมุมนี้เนาะ
ปูเลย
เนาะ
นะครับคุณอูนะซันเดอร์นะ
อ่าปูกระเบื้องจะ
เฮ้ยแม่เบิ้งในเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเมื่อ
ได้หนึ่งแถวแล้วนะคะ
นะครับสวัสดีคุณ
กี้เนี่ยพี่ชัย
ฮะ
ป้า
ตอนนี้กันแล้ว
เกือบแล้วแล้วได้ได้แถวหนึ่งแล้วได้นี่โอ้ยขอยเขามากก่อน
เดี๋ยว
ขอยก็ยังมาหา
ผู้อยู่ทั้งคุณ
นะทีนะ
ทายโอ้
ยังเมียนเขาก็ยังเอาไปคุณเนาะ
แล้วก็ทำ
เออทำไม่เป็นนะฮะก็เลย
อาจารย์นอนไหนเลย
อืมอืมอืมว่าสิไปอยู่ทางใดบาทนี่อ้าว
ทำไม่เป็นก็เอานี่ไปช่วยนะ
เอาจะทำอะไรครับผม
นี่ค่ะ
นี่ไปฝั่งนู้น
ไม่ได้อย่างรถ
อันนี้ไปนู่นนะ
ดูการปูกระเบื้องหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะ
โอ้ว่าสิบ่เจ็บจังไดดังปึกปึกป่านนี่เนาะ
อันนี้ก็คือตักเอาใช่ไหม
เอา พี่ชายเอาลุงได้ค้อนใหม่แล้วอันเก่าก็ให้พี่ชาย
ก็ได้เท่านี้สิ
โอ้ยผมผมผสมปูนครับ
ผมผมตักปูนครับผม
หืม
เดี๋ยวขอวาง
คู่หน้า
อืมเข้าหน้า
ฟองน้ำฟองน้ำพี่ชาย
นี่นะอื้อหือ
เอาไปดิลุงไม่กดเหรอ
อันนี้เหรอพี่ตักใส่นี่เหรอ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับบอครับคนละอย่าง
ไม่ยาก
นี่ครับ งานประผ่านเลย
ตัวนู่น ตัวนู่นผู
นะ
ตัวผู
ตัวนี้
อืม
โอ้หลังจากพัก
ทำไมทำไมทำอะไรเป็นทุกอย่างเลยนะคุณนะ
ข้าวนะคะก็งานก็ คืบหน้าไป
โอ้ผมมั่วครับ
นะคะ ได้หนึ่งแถวแล้ว
มั่วไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถูกครับ
ทั่วไปเลยก็ดีใช่ไหม
หน้าบ้านลุงนะคะ
มั่วไปเดี๋ยวก็ดี
ยังไงนี่เหรอ
ก็ตักใส่เลยครับ
อ๋อ
ตักใส่นี่เลยครับ ไม่ต้องใส่คู่ครับใส่นี่เลยครับ
จากตรงนี้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับผม
โอ้ยครับ
แถวที่สองกำลังจะเริ่มนะคะ
ผมมันมุกทาอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับผม
นะครับ
โอ้โห
ไอ้ตัวนั้นจับระดับผมเปล่า
พี่
จับระดับต่อไป
ก็เอาแผ่นนี้ไปแผ่นสองยังไม่ได้จับลุง
แล้วมันมันได้ชี้เทียเอียงลงมาผิดได้ป่ะนี่
ฮะ
จะทำเอียงลงมาพี่
บ่ได้เอียงครับ เอาลงไปฟังเดียวเลย
อ๋อ
เทมานี่เลยลุงหน้าเดียวเลยเหรอ
อีกสักหน่อย
บ่ต้องเอียงบ่ต้องเอียง
จับระดับแต่แม่มันจะถือ
เออก็
ต้องต้องมันเสมอกันนี่
ได้ที่นี่นะ
เออเออแน่ๆเสมอกัน
ผมวางไว้ตรงนี้
เออ
ไปหมดเลย
ผมวางไว้ตรงนี้เลย
นานนี่ให้มันเสมอ
นี่เลยอยู่กันหน้ามันที่นี่
เออ
นี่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 
จะจับอีกบ่นี่
บ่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 
เริ่มจับลุงเอาระดับน้ำวางเลยเริ่มจับไปจับเส้นนั้นนะครับ
บ่ต้องจับบ่ต้องจับ
เส้นเดียว
บ่ต้องจับกันหัวนี่มันซ้ำกันนี่เป๊ะเลยเหรอ
ไม่เห็นคุณโอ้โหพี่ชานทำงานแบบขมักเขม้นมากเลยนะคะ
รถพุงครับรถพุง
โอ้แต่พุงยังยื่นออกมาอยู่เหมือนเดิมนะ
โอ้ใส่น้ำหลายโพด
ส่วนพี่ชัยก็ผอมกระหล่องกระแหลงนะคะ
บอน้ำปรับพื้นเอาไปยังไง
ท่วม เอาออกเอาออก
เอาสีอะไรลงมา
เก้า
พักพักออกก็ได้น้ำ
ก็ตักมาให้ทางลุงหน่อย
เอา
เออ
ลุงถึงกับมองหน้าพี่
ลุงก็ดึง
ไม่ก็ก็
ชาญนะ
ลุงแกก็ดึงไปอยู่เรื่อย
ก็นึกว่าจะต้องเกลี่ยดิน
มองหน้าเลย
ลุงบอกให้ได้พูด
มองหน้าเลยนะ
ก็นึกว่าต้องเกลี่ยดินให้มันผสมกันไง ผมก็ไม่เข้าใจเนาะ
อืมโอเค
อ๋อ
อืม
คุ้มค่าอยู่หรอกมาวันนี้แรกก็ได้ทำงานเลย
โอ้โหหนึ่งถาดได้แค่สามสามแผ่นเองอะ
อ่า
สามสี่แผ่นเองอะ
ทำไงได้ล่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่า
นึกว่า
ทำ
นี้ก่อน
มันจะได้เป็นสิบ
ไงได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโกไลท์ด้วยนะครับ
ให้มันได้กี่แผ่นน่ะ
ก็ไม่รู้มันน่าจะได้ห้าแผ่นนะผสมครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวสกปรกแท้
โอ้อะไรขนาดแล้ว
มีปาดไหม
มันไม่เป็นไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะเอากระเบื้องมา
กระเบื้อง
กระเบี้ยงกระเบี้ยง
อันนี้เอาใส่ต่อไปเลยไหมมันจะแห้งก่อนไหมหรือ
อะไรครับอะไร
อันนี้เอาใส่ไปต่อ
ไม่ต้องกลัวมันแห้งครับ
เอาใส่ไปเลย
ไม่ต้องกลัวมันแห้ง
เอารับจับมันเด้อ
พี่ชายเข้าไป
ต้องวางนี่ซะก่อนให้มันเหนียวมันตำ
ทาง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 ไล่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 เอ้ย
แม่จะเอาดอกไม้ขึ้นเทิงไว้แม่นบ่
แก้วแก้ว
เออให้ไล่มันดอกใหม่นี่นะ
เห็นแล้วมันถูกไล่นี่แหละถึงแล้วขึ้นเทิงมันไปไล่เดียวถูกแล้ว
เฮ้ยพี่ชันชัยพาใครมา
มาคนเดียวครับผม
เอาแล้วเขาบอกว่าเชฟยันจะมาใครบอกว่าเชฟยันจะมา
อ้าวไม่รู้ครับ
เชฟยันมาพร้อมใครเห็นอยู่กับวีออสเมื่อวาน
น่า น่าจะมากับเอ็มเดอร์หรือเปล่า
เห็นวีออสอะไร นั่งมากับเชฟยันเมื่อวาน
อันนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ได้ดู
แล้วพี่ชานแยกไปกับเขาเหรอเมื่อวาน
บ่ถือบ่ถือ
อะไรนะ
นั่นแหละถูกต้อง
ไปไหนกรุงเทพอะนะ โอ้ผมก็นอนเล่นอยู่เนี่ยอยู่กับยายจำลองเมาอยู่ทั้งวัน
อ๋อมุมดอกไม้
ฮะ
เออก็หนู
นอนเล่นกับใครนะ
เอา
นี่แหละดอกไม้ตรงนี้ดิดอกไม้ตรงนี้
อยู่กับยายจำลอง
เออ
แบบนี้
นี่มันนี่เหรอ
อ๋อก็ได้ลุง
ได้เปล่า
นั่นแหละครับ
มันคือเป็นแบบนั้น
อ๋อ
นี่ไม่เหรอ
เออเออถือถือถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เจ้าไปลายนั้นไหม ถ้าลุงไม่จับถ้าลุงถ้าลุงจะเอาดอกไม้ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมก็ต้องเอาลายไอ้นี่มาเข้ากันแบบนี้
เป็นอย่างคือมองหนากันดูแท้
ถ้าจะเอาดอกไม้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันเป็นแบบนี้
เออ
เนี่ยครับลายดอกไม้เดียวกันมุมเป็นดอกไม้สี่เหลี่ยมเป็นมุมเงี้ยครับ
นี่ถูกต้อง เออ
ที่เอาเอา
แก้วแก้ว
โอ้ยกล้องใครนะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ
กล้องพี่ชานพี่ชัย
อ๋อของผม
โอ้ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ตั้งแต่ขับรถมาเออมันลงเหรอ
ขออนุญาตลง
ไม่ของพี่ชาย
ตรงนี้นะครับ
เอาพี่ชัย Channel
สวัสดีครับ
ไปทำคลิปสิบเอ็ดนาที
กลัวอะไร
ลุงหาอะไร
หาเลยครับ
ไม่เยอะไปหรอ
ยังเนี่ย
พอแต่ก่อนที่ตักอะไรนักหนานี่
อ่ะ
โอ้
ก็เมื่อกี้ก็บอกให้ผมบอกว่า
มันไม่แห้งหรอกตักไปเลย
โอ้ย
กอได้นะเทปอะกอได้
โอ้โห
อืม
โอเกี่ยวไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะ
อันนั้นละบ่แม่นสร้างเนาะ
อืมเกียงมามากข่อยเกียงเก่าข่อยหมด
แก้ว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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วมาต่อย
ฮะ
เหมือนเดิม ดูไป
อีกอีกหนึ่งนาที
โอเคคนนะคะที่บางรถนะครับ เต็มเลยมาเต็มพุงเลยนะ จะดำน้ำครับนี้
แผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองแถวที่สองนะ
ได้ยังเข้าไปใกล้นะ อย่าพึ่งไม่
ทำไม่ทำไม่เลย
อะไรกันนะอะไรกันเกิดขึ้นดี
บอลชัดแล้ว
ตีเกิดขึ้นยังใช้แกล้งอะไรลุง
ไม่ได้แกล้งนะ
ฮะ
คุณลุงบอกว่าใส่แล้วมันบ่แห้งดอก
เอาได้แล้วบอกโอ้ยนี่นี่บออกยังไงกิน
นั่นแหละลุง
อืมวางไว้เดี๋ยวเขางัดขึ้นเอง
นั่นแหละครับ ครับ
เดี๋ยวช่างพงงัดขึ้นเอาระดับมันได้ให้แกงัดขึ้น
อีหยังจะเป็นผู้แปดบอก
แล้วว่าจะต้องเอาเอาดอกไม้ไว้มุมสี่ดอกเลยคือกันบออีกไล่หนึ่งนั่นละไล่นั่นละดอกไม้จังสีมุมเดียวกันสี่ดอกพอดี
เออให้ ให้แกวางเลย
สี่ดอก เข้าใจว่าสี่ดอกนะพ่อ
นั่นละถือแป๊ะไปเลย
เอาระดับน้ำใส่เด้อขนาดเด้อข่อยวางสิเด้อ
ช่างพงเข้าใจแค่สามดอก
เอาวางมาได้ระดับมาเด้อเคาะเอาเด้อ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาตังมาเนี่ยตังมาเนี่ยตังมาเนี่ย
ตังมาเลยตังไม่เพื่อนเลย
หยัง
ตังตังตังครับ
เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้น้อยให้เพิ่นแน่เพิ่นนั่งก็เป็นเพิ่นปวดขาขำพุง
ผู้ไหน
เอามาต่อยอะ
อ๋อพระเจ้าบ่
จ้า
พี่ขอโทษนะครับ
เราไปหาน้ำให้เพิ่น
ครับตังครับ
โทษได้ไหม
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวแตกนะเว้ย
โอ้ยขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวแตกนะเว้ย
สวัสดีค่ะ